สวัสดีครับ วันนี้จะมานำกิจกรรมดีๆ มาให้ร่วมเล่นเกมกันนะครับ กิจกรรมที่ว่านี้ก็คือว่าแจกโทรศัพท์มือถือนะครับ Nova เอ็น ยี่สิบ ตัวนี้ฟรีเลยนะครับ ตัวนี้ก็สเปคคร่าวๆก็แรมหนึ่งกิกนะครับ รอมแปดกิก กล้องหลัง แปดล้าน กล้องหน้า ห้าล้านนะครับ หน้าจอก็ เอช ดี แล้วก็สแกนลายนิ้วมือได้ด้วย มูลค่าของมันก็คือ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็ใครอยากร่วมเล่นเกมก็มาฟังกติกากันนะครับ ง่ายๆเลย วิธีที่จะร่วมสนุกก็คือนะครับ ผมได้แปะลิงก์เพจไว้อยู่ด้านล่างคลิปตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วให้เพื่อนๆกดเข้าไปในลิงก์เพจนะครับ แล้วก็เข้ามาที่ หัวข้อที่ผมบอกว่าเพจแจกโทรศัพท์ Nova ฟรีนะครับ ผมเข้าไปที่หัวข้อนั้นเสร็จแล้วก็ให้เพื่อนๆนะครับ กดไลค์เพจร้านนะครับ อย่างนี้นะครับ กดถูกใจ กดถูกใจเพจร้าน นี่นะครับ กดถูกใจเพจร้านตรงนี้ แล้วก็ตั้งค่าให้เห็นโพสต์ก่อนนะ เห็นไหมครับที่มันติดรูปดาว กดถูกใจอันดับแรก ตั้งค่าเห็นโพสต์ก่อน อันดับสองนะครับผม เสร็จแล้วนะครับ ก็ กดแชร์ นะครับ กดแชร์อย่างนี้นะครับผม เป็นสามอย่างนะครับผม อย่าลืมนะ กดแชร์เสร็จแล้วก็มากดถูกใจเพจ แล้วก็ตั้งค่าเห็นโพสต์ก่อน นำสองภาพ มาทำรวมกันอย่างนี้นะครับ แล้วก็ส่งเข้าไป ในคอมเมนต์นะครับผม ส่งเข้าไปในคอมเมนต์ วิธีการไม่ยากเลย แล้วก็เข้ามาร่วมสนุกกัน อันนี้นะครับก็จะเป็นเพจร้านนะครับ ชื่อร้าน D Mobile นะครับ เสร็จแล้วก็เลื่อนลงมาเลยนะครับ ก็จะเจอกับโพสต์ที่ผมบอกว่าแจกมือถือ Nova เอ็น ยี่สิบ มูลค่า สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทฟรีนะครับ เสร็จแล้วก็เพื่อนๆก็ ทำสองภาพนั้นรวมกันนะครับ อย่างที่ผมทำให้ดูเมื่อกี้นะ แล้วก็เข้ามาแคป ไว้แล้วก็เอามาโพสต์ในนี้นะครับ ในนี้ก็จะมีคนที่เขาเอามาโพสต์นะครับ อย่างเงี้ยครับ แล้วผมก็จะแจกหมายเลขอย่างเงี้ยนะครับ หมายเลขร่วมสนุกของคุณคือหมายเลขอะไรก็ว่ากันไป ผมก็จะเอามาแจกอย่างนี้นะครับ เข้ามาร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับ แจกฟรีเลย มือถือสเปคดีมากนะครับ เล่นเกมเล่นอะไรพวกนี้ก็ไวลื่นปื๊ดป๊าด นะครับ ผมกล้องก็ชัดสแกนลายนิ้วมือก็ได้เนี่ยนะครับ มันก็มีตัวอย่าง ให้มาดูอยู่นะครับ ส่วนถ้าเผื่อว่าใคร กดเห็นโพสต์ก่อนไม่ได้ก็มาที่ตรงนี้เลยนะครับ ทำแบบนี้ก็ได้ อธิบายแบบละเอียดเลยนะ ถ้าใครที่มันตั้งค่าเห็นโพสต์ก่อนอย่างเงี้ยไม่ได้ Facebook ใครที่มันตั้งอย่างนี้ไม่ได้นะครับ วิธีการง่ายๆเลยก็เนี่ยครับ บางคนเขาก็กดถูกใจละตรงนี้แล้วก็เข้ามาเลือกเห็นโพสต์ก่อนอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกัน มันมีวิธีทำสองแบบนะครับ ก็มาร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับ แจกจริงแน่นอนนะครับ วิธีการแจกรางวัลก็จะ สุ่มหมายเลขโดยใช้โปรแกรมสุ่มนะครับผม วันที่แจกก็คือวันที่ สิบเก้า กันยายนนะครับ สิบเก้า กันยายนก็เหลือประมาณ สิบ วันอ่าโอเค สิบ วันนะครับ มาร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับ ก็จะได้ ลุ้นโทรศัพท์มือถือ Nova เอ็น ยี่สิบ ไปนะครับผม อ่ะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้เข้ามาร่วมสนุกกันเยอะๆ สวัสดีครับ